วันนี้ เรามาดู 350Z ชุดแต่ง Rocket Bunny พร้อมถุงลมชุด8วาล์วถังสแตนเลส บวกกับชุด memory ของ accuair ล้อ L1 ตัวใหม่ขอบ 19 มาเดิมๆ ครั้งเดียวจบเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานชุด accuair กันนะครับ เบอร์ 3 ครับ ส่งปี๊ด เบอร์ 1 เลยครับ กองครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ โป่งนี่ทางเราขยับแก้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ 4 ล้อเลย สีนะครับ คันนี้ที่พ่นไปเป็นแดงมุกทองเลยนะครับ ขอบคุณครับ